สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกๆคนนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ สิบสาม นะครับเดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม สำหรับนะครับในโค้งสุดท้ายมัดรวมสามนอยก็จะมีรอบเฉ ไอ้รอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับส่วนในรอบเฉพาะกิจก็อาจจะมีบาง พี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่นำตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆแนวทางนะครับผม ส่วนนะครับแนวทางนะครับแนวทางเมื่อวานนี้ ไอ้วันนี้นะครับเนาะวันนี้วันที่สิบสองนะครับเนาะว่าวันนี้ผมลงไวนะครับวันที่สิบสองนะครับในโค้งสุดท้ายนี้ถือว่าปังมากๆนะครับพี่ๆ นะครับถือว่าปังเพราะว่ามันมาในตัวเน้นนะครับสองตัวเลยและตัววิ่งรูดด้วยเนาะ นะครับผลนะครับผม ผลที่ในรอบเฉพาะกิจนะครับแปด สาม สี่กับห้า เจ็ด นะครับห้า สี่ ห้า สี่ ไอ้สาม สี่ สาม สี่กับห้า เจ็ดนะครับอืมอันนี้ ห้ากับเจ็ดไปอยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับในรอบเฉพาะกิจนี้มาแค่เด่นสี่นะครับพี่ๆ มาแค่เด่นสี่นะครับส่วนในรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับห้าสองศูนย์กับเก้าห้านะครับเก้าห้ามาเข้าตรงๆนะครับเน้นๆเลยนะครับวิ่งรูดที่เก้านะครับพี่ๆเข้าไปที่รอบพิเศษนะครับ ส่วนสองศูนย์นะครับเห็นไหม ผมถึงบอกพี่ๆ เอฟ ซี ว่าเขาจะเฉียดไปเฉียดมาอย่างนี้แหละครับห้าเก้าศูนย์อันนี้ห้าสองศูนย์นะครับ เสียดายนะครับเสียดายนะครับพี่ๆสามตัวเนาะนะครับผมส่วนรอบปกตินะครับสี่ สี่ แปดเนาะศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้า ศูนย์เก้า เก้าศูนย์นะครับพี่ๆมาเด้งๆอีกแล้วในตัวกลับ นะครับศูนย์เก้านะครับผม วิ่งรุ่นที่เก้ามานะครับผม ส่วนสี่แปดอืมสี่แปดเราไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆเน้นไปที่สี่เจ็ด สี่เก้าออกสี่แปดซะงั้นนะครับมาแค่ ตัวเด่นเนาะเด่นสี่นะครับในเลขบนนะครับผม เสียดายเนาะเสียดายนะครับ เสียดายไม่ได้จับแปดให้นะครับส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับผมสามศูนย์เก้ากับศูนย์แปดนะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ก็มาเด้งๆอีกแล้วนะครับพี่ๆมาเด้งๆอีกแล้วนะครับศูนย์เก้านะครับเด้งๆในรอบ วี ไอ พี นะครับผม นะครับมาเด้งๆเลยนะครับส่วนสามตัวนี่ก็อย่างที่บอก เขาก็เฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ๆนะครับ โอ้เสียดายนะครับผมเสียดายทำไมไม่เป็นห้านะครับเนาะ นะครับทำไมไม่เป็นห้านะครับจะได้มีโชคกันทุกๆคนนะครับพี่ๆก็ถือว่าปังมากๆนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับวันที่สิบสองนะครับส่วนแนวทางวันนี้นะครับก็ขอให้มาเหมือนวันที่สิบสองก็แล้วกันนะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม ก็สำหรับตัวเด่นในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ ผมให้เด่นไปที่ สาม นะครับเด่นสามนะครับ รูดแปดนะครับพี่ๆเน้นไปที่รอบพิเศษ นะครับผม ลองนะครับลอง รอบปกติ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็นะครับวันนี้ผม ถือว่าเด่นมากๆนะครับในตัววิ่งรูดนะครับแปดนะครับพี่ๆเนาะก็ถ้าใครชอบเนี่ยผมว่า ถ้ามีทุนนะครับพี่ๆเนาะจัดนะครับจัดนะครับผมเนาะแต่ถ้าใครไม่มีทุนไม่เป็นไรนะครับเราก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็คือนะครับเป็นความชอบความชอบของแต่ละบุคคลนะครับก็คือความชอบของแอดวันนี้คือ ในโค้งสุดท้ายแปดเด่นมากๆนะครับแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับพี่ๆเพราะว่าบางทีเด่นมากก็ไม่มาเหมือนกันนะครับก็ผมทำไปตามสูตรคำนวณเนาะนะครับผม เด่นสามนะครับก็จะมีนะครับพี่ๆ สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามแปดนะครับ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดเก้านะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับส่วนสายเจาะ สายเจาะนะครับผมให้ไปที่นะครับพี่ สามแปด สามศูนย์ แปดสอง แล้วก็แปดเก้านะครับพี่สามศูนย์ สามแปด แปดสอง แปดเก้านะครับตัวเจาะสี่คู่นะครับผมสลับในสูตรโค้งสุดท้ายนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลขสี่นะครับพี่เนาะให้ไปที่เลขสี่นะครับก็จะเป็น สี่ สาม แปดนะครับ สี่ แปด สองนะครับพี่พี่ นี่เลยนะครับสี่ สาม แปดแล้วก็สี่ แปด สองนะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับแบบวันที่สิบสองก็แล้วกันนะครับวันนี้นะครับเนาะเพราะว่าวันนี้ผมลงแนวทางไวเพราะว่าแนวทางเร็วเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่ว่างนะครับพี่เนาะผมก็เลยรีบลงให้พี่ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆอย่างที่บอกวันนี้แปดนะครับในโค้งสุดท้าย ใช้คำว่าเด่นมากๆนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเด่นมากๆบางทีก็จะมานะครับพี่ๆเนาะก็ฝากไว้ว่าเป็นความชอบของแต่ละบุคคลดีกว่านะครับเนาะถ้าใครชอบนะครับก็ตามแอดได้นะครับวิ่งรูดที่แปดนะครับพี่ๆเด่นสามวิ่งรูดที่แปดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ